สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Star Behind วันนี้เมย์พาทุกคนมาบุกเบื้องหลังกองถ่าย MV ของสาวกิ่งเหมือนแพรกับเพลงใหม่ล่าสุด หลังจากที่เจ้าตัวห่างหายไป 3 ปี เพลงจริงจังสักครั้ง แถมวันนี้ยังได้คู่จิ้นจากซีรีส์ดังฮอร์โมนมาร่วมแสดง แต่จะเป็นใครนั้นและบรรยากาศภายในกองจะเป็นยังไง ตามเมย์ไปชมกันเลยค่ะ
ซ้อมไปก่อนนะซ้อมไป อยากใช้มือใช้ได้เลยไม่ต้องเกรงอยากใช้มือใช้ได้เลย พร้อมไหมฮะ พร้อม โอเค โอเคเดี๋ยวซาวเดี๋ยวขอใหม่นะ โอเคพร้อมนะครับ
สวัสดีค่ะพี่กิ่งเป็นไงบ้างคะพี่กิ่งพูดถึงเพลงนี้นิดนึงจริงจังสักครั้ง
สวัสดีค่ะ เฮ้ย ค่ะก็จริงๆจังๆเลยค่ะทั้งการถ่ายทำ MV ทั้งการโอ้ทุกอย่างเลยค่ะเริ่มจริงจังแล้วใกล้จะปล่อยแล้ว
เห็นว่าทิ้งมานานมากเลยจากเพลงก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะทิ้งมาค่อนข้างนานถ้าเกิดเป็นซิงเกิลของกิ่งเนี่ยก็อัลบั้มที่แล้วน่าจะแบบ3 ปีได้ค่ะ
อืมหายไปทำอะไรมาคะพี่กิ่งหรือว่าเพลงนี้หรือเปล่าถึงได้หายไปนานขนาดนี้
หาย จริงๆก็ทำเพลงนี้ด้วยนะคะแต่ก็ไม่ได้ทำนานขนาด3 ปีหรอกหลังจากที่มีซิงเกิลตอนนู้นเนี่ยก็ทั้งสอนร้องเพลงใช่ไหมแล้วก็ไปเอาดีทางด้านแบบเป็นพิธีกรเป็น
อืม
VJ ซะเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ เป็นบาริสต้าเปิดร้านกาแฟด้วยคือทำหลายอย่างทำดีเจด้วยค่ะก็รู้สึกว่าแบบได้ลองอะไรใหม่ๆมีโอกาสเข้ามาก็ต้องทำแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทิ้งร้องเพลงนะ
อืม อืมแล้วเนื้อเพลงเป็นยังไงบ้างคะเนื้อหาของเพลงนี้
เนื้อหาเพลงนี้นะคะก็จะพูดถึงสถานะที่มันแบบไม่ชัดเจน
อืม
ซึ่งมันก็เกิดมาจากเรื่องรอบตัวเนี่ยแหละที่หลายคนเป็นอยู่ไม่ใช่แค่เพื่อนเราก็ตามนะคือใน Facebook ในพันทิปในทุกอย่างก็จะมีสถานะที่มันแบบเฮ้ยไม่รู้ว่าเป็นสถานะไหนอยู่ค่ะมันก็เลยเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
อืม อืมอย่างนี้เราถ่ายทอดออกมาได้ดีขึ้นเลยป่ะคะพี่กิ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องรอบตัวแบบนี้
กิ่งว่ามันมีประโยชน์ตรงที่แบบเราได้อินกับหลายๆเรื่องราวที่สุดท้ายแล้วมันคือ
อืม
point เดียวกันคือแบบความไม่ชัดเจนทางสถานะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาปรับใช้ในการที่จะจินตนาการในการที่จะเข้าห้องอัดร้องเพลง
อืมแต่ไม่ใช่เรื่องของเราเนอะ
แต่เราก็เคยเป็นแหละ
อ่า
<laughs> เราก็เคยเป็นแหละ
อืมและ MV ล่ะคะพี่หญิงพูดถึงวันนี้หน่อยมาถ่าย MV
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้นะคะก็อย่างที่เห็นนะคะว่า winter มากๆนะคะซึ่งแดดก็แรงจริงก็อยากจะให้ภาพมันออกมาดูแบบเย็นๆนะคะแบบโทนแบบ
<laughs> อ่า อืม
clean ๆหน่อยค่ะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่ชัดเจน
อืม
ทั้งเรื่องของความรักแล้วก็มีเรื่องของเพื่อนเข้ามาด้วย
อืมแอบเห็นวันนี้ได้น้องเบลน้องฝนมา
ค่ะน้องเบลกับน้องฝนค่ะ
อืมทำไมเราถึงเลือกสองคนนี้มาคะพี่กิ่ง
จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่กิ่งคนเดียวที่เลือกที่ตัดสินใจนะคะก็มีพี่ๆผู้ใหญ่ที่แบบเขาดูให้ด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องดราม่าที่แบบ
อืม
ใครๆก็เกิดขึ้นนะแต่เราจะทำไงให้เพลงมันมีชีวิตมากยิ่งขึ้นเราก็ต้อง ใส่ใจเรื่องของแบบนักแสดงด้วยใช่ไหมคะแล้วก็น้องๆเขาก็เป็น teen idol ของยุคนี้เลยอะค่ะ
อืม
ก็คือเหมาะมากๆกับการมาเล่น
อืม
MV นี้
และได้ร่วมงานกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่กิ่ง
จริงๆกับเบลเนี่ยก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วนะตอนที่แบบทำรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กับน้องฝนก็เพิ่งจะเจอครั้งแรกน่ารักมากทั้งคู่เลยค่ะแล้วเขาก็เป็นแบบ มืออาชีพมากๆทำงานแบบแป๊บเดียวเร็วมากเลยค่ะ
อืมอย่างนี้แฟนๆจะได้ฟังกันเมื่อไหร่คะพี่กิ่ง
ต้นธันวาค่ะได้ฟังแล้วก็ได้ดูกันด้วยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า MV นี้เนี่ยได้ทั้งแบบทีมงานที่ทำ MV เป็นคนรุ่นใหม่เป็นวัยรุ่นเลยคือกิ่งคิดว่าทั้งภาพทั้งเพลงแล้วก็นักแสดงทุกอย่างเนี่ยมัน กิ่งชอบมากค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกัน
อืมตื่นเต้นไหมคะพี่กิ่งเพราะว่าหายไป3 ปีเลยเหมือนแฟนๆก็รอให้เรากลับมา
ค่ะก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเราอยากรู้ว่าแบบ เขาจะชอบไหมนะเราอาจจะแบบว่าคิดแทนคนฟังว่าเขาจะชอบเพลงไหมเขาจะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยค่ะแต่ว่าก็สุดท้ายแล้ว เราทำมันเต็มที่มากๆค่ะก็รอดูต่อไปว่าผลจะเป็นยังไง
อืมแต่แนวเพลงนี้เป็นแนวเพลงสไตล์เราเลย
ค่ะก็เป็นสไตล์คนละครึ่งทางกับทั้งแบบสิ่งที่กิ่งอยากจะถ่ายทอดแล้วก็สิ่งที่ กิ่งคิดว่าคนฟังอยากจะฟังจากกิ่ง
อืมค่ะพี่กิ่งค่ะสุดท้ายฝากให้แฟนๆติดตาม MV นี้แล้วก็เพลงนี้แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ
ค่ะก็ใกล้แล้วนะคะต้นธันวานี้แล้วนะคะจริงจังสักครั้ง No Status นะคะก็หวังว่าทุกคนจะรออยู่นะคะแล้วก็เพลงนี้เนี่ยนอกจากเป็นการทำงานที่แบบห่างหายไป3ปีเนี่ยยังมีความพิเศษที่ MV ได้นักแสดงที่เก่งมากๆเลยนะคะมาเล่นด้วยก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็แชร์ให้กิ่งเยอะๆนะคะแล้วก็ดาวน์โหลดกันได้ที่ดอกจัน1230146แล้วก็ติดตามทุกเรื่องราวได้นะคะที่ Facebook แล้วก็ IG ของ Music Cream ค่ะ
แบบแอบดูของกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยไม่ให้ดูอะไรเงี้ยเฮ้ยนี่คุยกับใครอะไรเงี้ย
อ๋อ เป็นวอลเปเปอร์เหรอ
เปล่าของพี่เขา
อ้าวเออก็ว่าแบบ
เครื่องใหญ่เลย
แย่
ไปเลยไปเลย
ลูปไปเรื่อยๆอ่ะ
ดูด้วย
อ่ะไลน์ ไลน์เด้ง
<laughs> ทวงเงินเหรอ
เออ พี่ป้องไปแล้วพี่ป้องไม่โอนให้
อันไหนหยอกกันหน่อยหยอกกัน
มาเหรอ
หยอกกันอีกสักทีหนึ่งอ่ะ
ไม่เอาสิ
ก็จะกิน
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะมาถ่ายทำ MV ของพี่กิ่ง
ค่ะก็กองก็สนุกสนานนะคะอาหารอร่อยมากเลยค่ะเอาไม่เกี่ยวนะคะก็เราก็มากันตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้เราถ่ายไปแล้วยังไม่ถึงครึ่งนะ
ค่ะ
ใช่ก็สนุกดีค่ะเป็นครั้งแรกที่เราสองคนได้เล่น MV ด้วยกัน
อืม
ค่ะ
การทำงานร่วมกันเป็นไงบ้างคะหลังจากที่ ถ่ายซีรีส์มาสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะจริงก็ยังทำงานง่ายค่ะเวลาอยู่ด้วยกันแต่ว่า MV มันก็มีจังหวะที่ไม่เหมือนซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะก็มันก็จะมีอะไรที่ยังไม่ค่อยลงตัวก็ค่อยๆปรับจูนกันไปค่ะ
ใช่
ตอนนี้เป็นไงคะเริ่มปรับตัวได้แล้วหรือยัง
จริงๆก็ปรับตัวด้วยกันได้นานแล้วนะหมายถึงแบบเรื่องเวลาคุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าใน MV บางทีมันจะมีจังหวะที่
ค่ะ ใช่ เทคนิคนิดนึง
อ่ะใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้โอเคขึ้นแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าการทำงานมันเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนเลย
อืม
ไม่นะ
ใช่รู้สึกว่างานแต่ละอย่างทั้งหนังซีรีส์หรือละครอ่ะมันมีเทคนิคที่ต่างกันมากค่ะแล้วก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับจังหวะหรือว่าสิ่งที่ผู้กำกับอยากได้ MV เราก็เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ใช่
แล้ววันนี้เรามารับบทเป็นใครเนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นฝนเบล
ก็ใช่ก็รับบทเป็นเบลฝนอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ว่าคือเราสองคนเนี่ยใน
อืม
MV เราจะแบบเป็นเพื่อนสนิทกัน
ค่ะ
แล้วเราเนี่ยก็จะแอบรักคนคนหนึ่งอยู่นะคะต่างคนต่างก็แอบรักคนของเขา
อืม
แต่ว่าจุดจบแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงก็อยากให้รอชมกันนะคะ
อืม
ใช่ค่ะซึ่งความสัมพันธ์ที่พวกเราเจอคือเขาเรียกว่า no status คือต่างคนต่างไม่รู้ว่าที่เราคุยกับเขาอยู่เขาคิดอะไรจริงจังกับเราแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนชื่อเพลงเลยจริงจังสักครั้ง
ฝากให้แฟนๆติดตาม MV หน่อยค่ะ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนช่วยกันรอติดตามนะคะ MV จริงจังสักครั้งของพี่กิ่งเหมือนแพรค่ะแต่ว่า on air เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรารู้ปั๊บมาจะรีบบอกปุ๊บเลยค่ะ
ต้องร้องเพลงนี้เหรอ จริงไหม
จริงๆต้องร้องแบบเร็วเงี้ย ถ้าไปสโลว์
อันนี้กว้างใช่ไหมครับ
ครับ แคบครับ
แคบ
เขา135เลย
เช็คแสงพี่ โอเคนะ อันนี้เราเสร็จแล้ว พร้อม พร้อม พร้อมกล้อง อันนี้ค่อยๆหันมามองกล้องนะ ดี